ขอบคุณมากค่ะ
All right, everybody, before anything else, the special event for tonight, let's all sing a birthday song for Nong Petch. Happy birthday to you. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Nong. All right, we'll let the dad give you a wish, all right? Daddy, คุณพ่อนะครับ
ผมด้วยเหรอ
ผมด้วยเหรอ
ครับ ครับ
อวยพร
อ๋อ ก็ วันนี้เป็นครบรอบวันเกิดครบ15ปีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมงานแล้วก็ เดินทางไกลมาหลายๆจังหวัดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วย Hard Rock Cafe นะครับ ประสานงานคุณน้ำแล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือดีมาตลอดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ถือว่า ขอบคุณทุกคนแล้วครับ ก็ขอให้น้องเพชรขยันและตั้งใจนะครับ แล้วก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่างนี้ สมกับ ที่แฟนคลับทุกคน ให้ความเมตตาและคาดหวัง นะครับ ก็แข็งแรงถือว่าแข็งแรง สู้ๆโอเค ขอบคุณครับ
All right, one more time, we all say,
ขอบคุณมากครับพี่
Happy birthday to you. Nong and family, thanks a lot for having it over here on Hard Rock Cafe.
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้จะมี
เย่
สิ่งหนึ่งที่เพชรยังไม่รู้ว่า แฟนคลับหลายๆคนที่สนับสนุนซื้อเสื้อนะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่หลายคนที่สมทบทุนกัน ซื้อกีตาร์ตัวใหม่มาให้หนึ่งตัวเป็นของขวัญวันเกิดนะ พี่วิทย์เป็นตัวแทนนะครับ มาจากนครสวรรค์ <laughs> อยากจะให้เล่นเลยลุงวิทย์บอกว่าอยากให้เอาตัวใหม่เล่นเลยได้ไหม ให้พี่โอ เป็นคนมอบครับ
เชิญพี่โอมอบให้น้องเพชรหน่อยนะคะ พี่วิทย์อยู่นี่เลยนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองลูกนะเก่งๆแล้วก็ สอนลุงบ้างดิ
โอ้ย ไม่ได้แล้ว
เก่งมากเก่งมาก นะไม่ฟันไม่หล่อแล้วเหรอ
ไม่หรอก
แต่หนูเล็กๆนี้ นิ้วแค่นี้ นี่ดูนิ้วนะ โอ้
โอ้
Music Man JP 15นะคะ
โอ้
ว้าว เป็นสายสะพายจาก Music Collection ด้วยนะคะ สปอนเซอร์ของเรา
กีตาร์ตก
ขอบคุณค่ะ
ยอด